อนามัยแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ของเรา ใช้มะนาวแท้ๆนะครับ แล้วก็ น้ำตาลเนี่ยเป็นน้ำตาล ไม่ผสมอะไรแบบไม่น้ำตาล เบอร์ติดต่อนะครับ 0889599 หรือเบอร์ 084264547 ครับ แล้วก็มีเพจแฟนเพจ Facebook ครับ ปูทะเลไข่ดองวันเผ็ดครับ
ซื้อค่ะ
ขอฝาก ได้ไหมครับเห็นท่านอาจารย์
มีไลน์ไหมเบอร์ส่วนตัวมีไหม
มีครับ
ได้ค่ะ
มีเห็นอาจารย์เขามี
อาจารย์
บทกวี
อาจารย์มีบทกวีจบใช่ไหมคะ
ครับผมมีมาฝากครับ ม้าเร็วที่ว่า เร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ